เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Identity ของเราด้วยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็แหม่อยู่กับวันหยุดเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ผมก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับทำให้ไม่สามารถลงคลิปได้นะครับนะก็เป็นวัยทำงานแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ทางด้านของตัวเกมมันอัปเดตค่อนข้างมาเยอะนะผมไม่ได้ทำเมื่อ ลงคลิปนานก็จะเป็นนี่เลยทางด้านของเสียงสะท้อนที่หายไปนะครับผมเชื่อว่าคนดูน่าจะทำกันหมดแล้วนะครับนะเมื่อเราเล่นกิจกรรมนี้แล้วมันก็จะสามารถเอาไอ้เศษเนี่ยไอ้กลมๆเหรียญเงินเนี่ยมาแลกโปรไฟล์ตามนี้เลยผมก็แลกมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็จะเป็นพวกชุดนักเรียนนั่นแหละท่านผู้ชมคอนเซปต์สำหรับกิจกรรมนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทางด้านของตัวร้านค้าทางด้านของตัวร้านค้านะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมีทางด้านของ สินค้ามาใหม่นะครับนะคือมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกอ่ะอย่างเช่น หอคอยงาช้างนะครับก็จะเป็น costume นะครับนะใช้กระดุมแดงซื้อเท่านั้นนะรู้สึกจะเป็น skin ของ แนวชุดนักเรียนนะครับนะคือใครชอบ skin ไหนก็ซื้อได้นะครับแต่ว่ามันเป็นกรอบสีฟ้านะครับนะแต่ผมก็ไม่ติดไง เราเน้นแบบชุดนักเรียนไงแค่นั้นเลยส่วนทางด้านของขายดีก็นี่เลยนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นทางด้านของ hunter ตัวใหม่นะครับนะสนุกเกอร์นะครับนะสนุกเกอร์นะครับนะ แต่ก็ผมยังไม่ได้ลองไปเล่นแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามัน work หรือไม่ work นะครับนะพิมพ์มาได้นะครับให้ tier อะไรก็พิมพ์มายังไม่ได้ศึกษา skill ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการอัปเดตของตัว ทางด้านของ Ident นะครับนะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมปลูกผักนะครับนะทุ่งข้าวสีทองนะครับนะอย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ปลูกไปเนิ่นนานแล้วเราก็สามารถกดอันนี้ผมปลูกผมก็เก็บใช่ไหมท่านผู้ชม คือต้องบอกว่าจะได้รางวัลตามด้านซ้ายมือนะครับนะก็ผมเล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนะ แล้วก็ การจะได้เมล็ดข้าวหรือเมล็ดพืชเนี่ยเราต้องไปเล่นเกมก่อนนะครับมันถึงจะได้มาแล้วก็เอามาปลูกนั่นเองนะครับนะส่วนแท่นอันดับนะครับนะใครอยากได้ dog tag เขาบอกว่าผู้เล่น100อันดับแรกนะครับที่จะได้ dog tag แล้วดูแต้มคะแนนนะชม 260,000 โอ้ my god 260,000 ฮัลโหล กะไม่ให้คนอื่นเลยหรือไง <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าใครมุ่งมั่นที่จะเอา dog tag ตรงนี้ก็100อันดับแรกในการปลูกผักแล้วก็เก็บแต้มนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ผมขอไม่สู้แล้วกันเพราะว่าเวลาน้อยนะครับท่านผู้ชมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัวเกม Ident นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวละครหนึ่งนะคือทางด้านของผู้ป่วยนะครับนะซึ่งมันปรับมาเนิ่นนานแล้วนะครับทางด้านของสลิงนะครับนะซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะยิงสลิงแบบกระโดดข้ามกำแพงหรืออาจจะชิ่งนะครับนะอาจจะชิ่งหรืออาจจะข้ามกำแพงเราสามารถกดตั้งค่าได้แล้วนะครับก็เป็นข้อดีสำหรับผู้ป่วยนะครับวันนี้จัดให้1เกมนะครับนะไปเจอกันว่าจะตึงแค่ไหนนะครับไปเจอกันครับผม มาท่านผู้ชมโบสถ์นะครับนะกับสกรีนจำกัดของผู้ป่วยนะครับนะส่วนเครื่องประดับเป็นของสตาร์กนะครับสตาร์กในฟรีเลนนั่นเองนะก็เอามาประดับให้มันสวยงามนี่แหละแต่จริงๆก็ไม่ควรใส่นะครับมันใหญ่เกินนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวละครในวันนี้เรามีท่านของนักโทษคนป่าผู้ป่วยอย่างเราแล้วก็นักจิตนะครับซึ่งเราเอามา combo กันนะท่านผู้ชมผมเห็นว่า อาจจะได้แก้นะครับนั่นแล้วตีคนป่าไปก่อนหนึ่งแผล ยังไงคนป่า ตัดสินใจขึ้นหมูนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ไม่ อ๋อผม get แล้วท่านผู้ชมช็อตนี้คือคนป่าเขาต้องการให้โดนแผลหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ hunter ไปไล่เขานั่นเองนะก่อนที่จะขึ้นหมูป่านั่นเองนะครับถ้าเกิดเรากดขึ้นหมูป่าเนี่ย hunter อาจจะไปไล่คนอื่นได้นะครับนะท่านผู้ชม อันนี้คือ mindset ผมคิดไว้นะ แล้วทำไมนักโทษเขามาปั่นกับเรานะครับท่านผู้ชม เอาจริงๆเกมนี้ไม่ควรปั่นด้วยกันนะถ้าเกิดไม่ใช่ hunter บางตัวที่มันควรปั่นด้วยกันนะ มันไม่เหมือน Dead by นะปั่นแยกดีกว่านะครับท่านผู้ชมเครื่องมันจะได้ run เร็วนะครับนะ แต่นี่เขาปั่นด้วยกันถามว่าเร็วไหมก็เร็วนะครับแต่เราจะต้องเสียเวลาเดินไปหาอีกเครื่องนึง แล้วโอ้โหยอมจ่าย blink เลยท่านผู้ชม hunter ยอมจ่าย blink เพื่อเอาแผลหมูอ่ะท่านผู้ชมสุดยอด บอกมันต้องโดนตัวนี้ โอเค น่าจะเสร็จ2เครื่องนะครับนะ น่าจะเสร็จ2เครื่อง เอาจริงๆนักโทษน่าจะอ้อม map นะครับเมื่อกี้แล้วก็นักอ้อม map เพื่อไม่ให้ hunter ไปไล่เขานะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียม standby ช่วยทางด้านของคนป่าแล้วกัน เพราะว่าเรามีนักจิตนะครับช็อตนี้ไม่ต้องกลัวสามารถเติมแผลได้อยู่แล้วนะครับนะ วางไหน โอเควางฝั่งนู้นนะครับนะผมนึกว่าเขาจะวางข้างหน้าผมนะมา standby ตรงนี้ไว้ก่อน ยังไงพี่เกชา อย่าเพิ่งรีบดึงนะชม แคมไว้ก่อนสักเล็กน้อยรอให้เลือดมันสัก ครึ่งหนึ่งของไอ้เส้นตรงกลางค่อยวิ่งออกไปก็ได้นะครับนะ เพื่อไม่ให้เป็นการรีบเกินไปนะครับหรือกดดันเกินไป ยังไงดีพี่แล้วหัวเลยเกชาดึงก่อนหนึ่ง step ขึ้นหมูจากคนป่าแล้วเกชาตัดสินใจเอาแล้วผมยิงสลิงข้ามขื่อมาก่อนหนึ่ง step ยังไงพี่เกชา ยังไม่ปาผีเสื้อดักน้ำชมปาผีเสื้อก่อนหนึ่งทีผมกระโดดข้ามธนาคารหน้าต่างแล้วปาดักก่อนหนึ่ง step แล้วพุ่งติดก่อนหนึ่งทีอีสปอร์ต โอเคเสร็จไปก่อนอีกหนึ่งเครื่องน้ำชมช็อตนี้ยังไงเกชา โอเคเดี๋ยวเราเล่นไม้ข้างหน้าตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับนะ เพราะว่ารอสลิงมาตีดักไม้หนึ่งที แบบไม่มีอีโก้ยังไงเอ่ย จ่ายสลิงก่อนหนึ่ง step มีการพุ่งติดจากเกชาติดธนาของกำแพง ตีดักก่อนหนึ่ง step พับไม้เลยอุ้ยนึกว่าจะยัดไม้ <laughs> เฮ้ยผมนึกเขาจะยัดไม้นะครับไม้นี้เขาไม่ยัดนะท่านผู้ชม เขาไม่ยัดนะ แหม่ เสียเชิงแบบนี้เขาเรียกว่าเสียเชิง แล้วเหมือนนักจิตจะรีคนป่ามานะครับนะช็อตนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับนะเกมค่อนข้างเป็นของเรานะ เพราะว่าหมูป่า phase แรกนะครับเราก็ phase แรกเหมือนกัน ตัดสินใจไปโซน ตรงเครื่องนู้นนะครับนะเพราะว่ารู้ว่าเครื่องน่าจะได้เยอะนะครับนะถ้าเกิดเฝ้าเรา ดึงเลยนะครับคนป่าบอก ต้องบอกว่าการดึงแบบนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับนะท่านผู้ชมคือ1มันเร่ง phase นะครับนะข้อเสียก็คือเร่ง phase แต่ข้อดีก็คือมันมีระยะห่างสำหรับ hunter นะคือคนที่โดนดึงมาก็ต้องถ่วงเวลาได้อีกระดับหนึ่งนะครับในส่วนที่มันเร่ง phase ไป นะครับนะ ก็ได้เหมือนกันแต่ hunter เหมือนจะไปโซนเครื่องซะมากกว่านะครับนะ น่าจะเล่นปล่อยจอยแล้ว hunter แล้วตีนักโทษก่อน1แผล โอเคเดี๋ยวผมขอ regroup ก่อนนะครับเพื่อ re เกมใหม่เอาแบบชัวร์ แล้วเหมือนจะไปโซนเครื่องนะผู้ชม โอเคเสร็จไปก่อน1เครื่องเหลือเครื่องเดียวเดี๋ยวผม regroup กับนักโทษแล้วกันนะครับนะ ไม่ต้องรีบนะผู้ชมคือเกมเป็นของเรานะครับนะแล้วแจกจ่ายความเจ็บปวดนะครับทางด้านของ hunter ก็มา แล้วตีนักจิตล้มไปเลยนะครับผู้ชมช็อตนี้ โอเค เดี๋ยวเรา regroup หน่อยเดี๋ยวผมจะไปช่วยทางด้านของนักจิตนะเพราะว่ามันมี buff ดึงนักจิตสำหรับผู้ป่วยกับนักจิตนะดึงไวนั่นเองนะ tele หาคนป่าเลยช็อตนี้แล้วขึ้นหมูก่อน1 step พร้อมกับโดน damage ก่อน1ที โอเค เดี๋ยวเราไปดึงนักจิตนะครับนะดึงเลยนะครับไม่ต้องสนนะครับนะเพราะว่าเลือดต่อให้เราเล่น phase ยังไงคือ hunter เขาน่าจะไปโซนเครื่องมากกว่านะครับช็อตนี้ ดึงไวอีสปอร์ตโอเคฉีกเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้อง body block ให้เพื่อนนะให้เพื่อนเขาเล่นนะ พับไม้อุ้ยไม่ทันช็อตนี้ hunter พุ่งยัดไม้เลยครับเมื่อกี้ ถ้าเกิดพับช็อตที่เขาพุ่งมาตรงไม้ได้นี่จะ work นะครับนะเขาเรียกว่า work <laughs> โอเควางที่เดิมนะครับนะเดี๋ยวผมจะแคมป์นักจิตไว้ไม่ให้เขาไปโซนเครื่องแล้วกันนะครับ เพื่อให้เครื่องมัน run ได้สบายนะครับนะถ้าเกิดเขาไปแล้วก็ดึงนะครับนะ โอเคพังไม้นะครับ hunter เดี๋ยวเรา ยื้อเลือดไว้ก่อนสักเล็กน้อย โยกหนึ่ง step เป็นไง ตีก่อนหนึ่งทีจากทางด้านของ hunter โอเคดึงเลยนะครับนะด้วยความที่ดึงไวแล้วตีมาหนึ่งทีไม่โดนเครื่องเตรียมแล้วนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ 99% นั่นเอง ยังไงดีแล้วตีนักจิตลงมาเครื่องก็ตูมนะครับนะไม่ต้องแปลกใจ แล้วเหมือนจะไล่นักจิตสุดช็อตนี้ฮันเตอร์บอกนักจิตใช่ไหม นักจิตใช่ไหม โอเค ก็น่าจะเปิดได้2ฝั่ง ประเมินเกมแล้วนักจิตล้มมาก่อน tele ไหม tele cooldown หรือเปล่า รอด3นะท่านผู้ชมก็เป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปนะครับไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าจะมีคลิปอะไรไว้เจอกันบ๊ายบาย